สวัสดีคุณผู้ชมรายการที่นี่เกาะแก้วทุกท่านค่ะ ถ้าพูดถึงตำบลเกาะแก้วของเราก็มีของดีประจำตำบลมากมายเลยนะคะ ทั้งอาหารที่พักทะเลและป่าชายเลน โดยเฉพาะในอดีตป่าชายเลนในตำบลเกาะแก้วของเรามีพื้นที่จำนวนมาก และมีความสวยงามอุดมสมบูรณ์สูง แต่ในปัจจุบันมีจำนวนลดลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทั้งนี้สาเหตุก็เกิดจากน้ำมือมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละค่ะ ดังนั้นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมภายใต้การนำของท่านเกื้อเกียรติจิตเกื้อ หรือนายกจวน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้ว จึงได้จัดทำโครงการปลูกป่าชายเลนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการฟื้นฟู อนุรักษ์ป่าชายเลนในพื้นที่ ให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่ ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อม และรักษาทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากท่านระเบียบรัฐทองธานี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเกาะแก้วที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวระเบียบรัฐทองธานี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วนะคะ เป็นตัวแทนท่านนายกนะคะ วันนี้เรามาปลูกป่าชายเลนในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลเกาะแก้วนะคะ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงของเรานะคะตระหนักนะคะ ในการดูแลสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางทะเลนะคะ ซึ่งตัวดิฉันเองและพี่น้องชาวไทยใหม่และคณะหัวหน้าส่วนราชการนะคะ แพทย์สารวัตรพี่น้องอสมทุกท่านนะคะ มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ภายใต้การดูแลของกองสาธารณสุขนำโดยผู้ผู้บริหารท้องถิ่นนำโดยท่านนายกเกื้อเกียรติจิตเกื้อนะคะ ในวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมมากมาย และก็ปลูกต้นกล้าจำนวน แปดสิบ ต้นค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ป่าชายเลน ป่าชายเลนน้ำเค็ม ป่าเลน หรือป่าโกงกางนั้น เป็นป่าที่เกิดขึ้นตามชายฝั่งทะเลและปากแม่น้ำของประเทศไทย นับเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศทางทะเล เป็นแหล่งให้อาหารแก่สัตว์ทะเล อย่างเช่น กุ้งหอยปูปลา เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำทะเล ช่วยป้องกันและชะลอความเร็วของกระแสน้ำที่กระทบชายฝั่ง ช่วยทำให้หน้าดินมีความแข็งแรง ป้องกันภัยธรรมชาติที่จะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นจำนวนมาก และยังสามารถเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติได้อีกทางหนึ่งด้วย การจัดกิจกรรมนี้นะคะ ทางครอบครัวเกาะแก้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พื้นที่ป่าชายเลนจะได้รับการฟื้นฟูและอนุรักษ์ เพื่อกลับไปมีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิม ประชาชนในพื้นที่มีจิตสำนึก และตระหนักถึงคุณค่าในการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติร่วมกัน สอดคล้องกับนโยบายมุ่งสู่การบริการอันเป็นเลิศ เกาะแก้วเมืองแห่งคุณภาพ โดยทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ที่จะมีการอัปเดตตลอดทั้งวัน ผ่านทางเพจองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะแก้วจังหวัดภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะ